สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ PAMA Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งของใช้กันนะคะ วันนี้เราจะไปที่ห้างสรรพสินค้าในประเทศจีนกันนะคะ นี่คือบรรยากาศโดยรอบของประเทศจีนค่ะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดระบาดนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศในห้างนะคะ ตอนนี้ผู้คนก็จะน้อยนิดนึงค่ะ ไม่ค่อยมีใครออกมาเดินห้างสักเท่าไหร่ แต่วันนี้เราจะมาซื้อของใช้ที่จำเป็นกันนะคะ นี่คือมินิโซนะคะของประเทศจีนค่ะ คล้ายๆมินิโซที่ประเทศไทยเลยนะคะ ก็จะมี gift shop หลากหลาย มีเครื่องสำอางนะคะ มีน้ำหอมค่ะ มีของใช้น่ารักน่ารักเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวเราออกจากมินิโซแล้วนะคะ เราจะไปซื้อเสื้อผ้ากันค่ะ นี่ก็จะเป็น Uniqlo นะคะ วันนี้เราจะมาดูกางเกงค่ะ อยากได้กางเกงสักหนึ่งตัวนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านในนะคะ คนก็ไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่ค่ะวันนี้ เดินซื้อเดินเลือกสบายๆเลยค่ะ บรรยากาศก็คล้ายๆห้างสรรพสินค้าที่ไทยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกันค่ะ นี่ก็คือขั้นตอนการจ่ายเงินนะคะ พนักงานบริการดีมากเลยค่ะ วิธีการจ่ายเงินของที่นี่ก็จะสะดวกสบายมากเลยนะคะ มีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวสามารถไปได้ทุกที่เลยค่ะ โทรศัพท์ที่ประเทศจีนนี่สำคัญมากเลยนะคะ ทุกอย่างเลยต้องขึ้นอยู่กับโทรศัพท์มือถือ ไปกันต่อเลยค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบของห้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อ gift shop กันนะคะ อยากได้กิ๊บติดผมสักหนึ่งตัว นี่ก็จะเป็นร้าน gift shop ค่ะ ก็จะมีที่คาดผม มีกิ๊บหนีบผม มีของใช้น่ารักน่ารักค่ะ ของใช้นี่ gift shop เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ 10 หยวนนะคะ ขึ้นไปค่ะ มีสร้อยคอด้วยนะคะ มีแหวน มีเครื่องประดับค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจิ๊กซอว์ถังซานนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโมเดลนะคะ โมเดลถังซานค่ะ ไม่ทราบว่ามีใครเคยดูถังซานหรือเปล่านะคะ ทาง WeTV บ้านเราก็มีให้ดูนะคะ ทุกวันเสาร์ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยค่ะ ซื้อของเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันนะคะ ในส่วนของตรงนี้เรายังไม่เคยทานเลยนะคะ วันนี้เราอยากจะลองทานดูค่ะ เขาเรียกขนมอะไรเราก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะคะ เขาจะเอาแป้งมาผสมกับไส้ เสร็จแล้วก็จะเอามาคลึงๆแบบนี้นะคะ ให้เป็นแผ่นๆแบบนี้เลยค่ะ กว่าจะได้ทานชิ้นนี้ทุกคนรอประมาณ 30 นาทีเลยนะคะ คือไม่มีคนต่อแถวนะคะ แต่คือส่วนมากจะสั่งทิ้งไว้แล้วก็กลับมาเอาค่ะ เขาก็จะทำแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปอบในหม้อดินนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ดูสิคะที่เขาทำไว้เนี่ยคือมีคนจองไว้หมดแล้วนะคะ กว่าเราจะได้ทานคือนานมากเลยค่ะ คิวยาวมาก แต่เขาก็ทำเร็วนะคะ 1 ชิ้นใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีก็ได้ทานแล้วค่ะ เราใกล้จะได้กินแล้วนะคะ ตอนนี้ ได้แล้วค่ะ เรามาชิมกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นแบบไหน รสชาติก็ใช้ได้ค่ะ ออกเค็มๆหน่อยๆ แต่กลิ่นค่อนข้างแรงนะคะ ค่อนข้างมีกลิ่นเลยแหละ อร่อยนะคะ อร่อยใช้ได้เลยค่ะ กรอบเลยค่ะ อย่าทานตอนเย็นๆนะคะ ถ้าทานตอนเย็นคงไม่อร่อยอะค่ะ ต้องทำเสร็จแล้วทานเลยค่ะ รสชาติโอเคเลยนะคะทุกคน รสชาติถือว่าใช้ได้เลยค่ะ รสชาติผ่านค่ะ เสร็จแล้วไปกันต่อเลยค่ะ จะไปดูหมวกสักใบหนึ่ง หมวกไม่ใช่แบบที่อยากได้ ไม่เอาดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นโซนรองเท้านะคะ โซนรองเท้าค่ะ ไปกันต่อเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งของใช้กันนะคะ จะไปซื้อครีมอาบน้ำค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศด้านในกันค่ะ ว่าคล้ายๆกับซูเปอร์มาร์เก็ตของไทยหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเอารถเข็นกันนะคะ รถเข็นบ้านนี้เราต้องใช้เหรียญ1หยวนนะคะ เพื่อใส่ลงไปในล็อกเพื่อปลดล็อก ได้รถเข็นมาแล้วค่ะ คล้ายบ้านเราไหมคะ นี่โซนนี้ก็จะเป็นโซนปลาแห้ง กลิ่นนี่เตะจมูกเลยค่ะ กลิ่นแรงมาก ปลาตัวใหญ่มากค่ะ มีปลาหมึกด้วยนะคะ น่าจะเป็นหมึกกระดองแห้งนะคะ แล้วก็จะมีปลาแห้ง กลิ่นนี่แรงเอาเรื่องเลยค่ะ ก็จะมีของแห้งของทะเลหลายอย่างนะคะ กุ้งแห้งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนข้าวสาร ว้าว เรามาเจอสนามหลวงแล้วค่ะ เรามาถึงประเทศไทยแล้ว นี่คือสนามหลวง ไปกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูโซนผลไม้กันนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโซนผลไม้นะคะ ก็จะมีแอปเปิลหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ แอปเปิลแดง แอปเปิลเขียว แอปเปิลสีขาว โซนนี้ก็จะเป็นมะม่วง มะม่วงลูกใหญ่มากเลยค่ะทุกคน กินลูกนึงนี่อิ่มไปได้ทั้งวันเลยนะคะ ลูกใหญ่มากค่ะ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกค่ะ เดี๋ยวเราจะไปจ่ายเงินแล้วนะคะ เราได้ของที่ต้องการหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกันเลยค่ะ จ่ายเงินก็จะมี2วิธีนะคะ ทุกคนดูด้านขวามือนะคะ ก็จะมีแคชเชียร์คอยคิดเงินให้ กับในส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเรามาคิดเงินเองนะคะ เราบริการตัวเองค่ะ นี่นะคะ ขั้นตอนการจ่ายเงินที่นี่ก็ง่ายและสะดวกสบายมากเลยค่ะ เราสามารถจ่ายเองได้ ยิงไปเลยค่ะ ง่ายๆ เหมือนเราเป็นแคชเชียร์เองเลยค่ะ ยิงไปยิงมาก็สนุกดีนะคะ ไปไปมามาการจ่ายเงินแบบนี้เป็นเรื่องสนุกสำหรับเราไปเลยค่ะ ทุกวันนี้แทบไม่อยากไปต่อคิวให้แคชเชียร์จ่ายเงินแล้วค่ะ วุ่นวายค่ะ มาจ่ายเองแบบนี้สะดวกสบายมากกว่านะคะ นี่ก็จะเป็นครีมอาบน้ำ ยิงไปเลย คือถ้าทุกคนมาซื้อของที่นี่นะคะ ทุกคนต้องพกถุงมาด้วยนะคะ อย่าลืมพกถุงพลาสติกมาหรือว่าพกถุงผ้ามาด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่อะค่ะ คุณต้องเสียเงินจ่ายค่าถุงเองหากคุณลืมพกถุงผ้ามานะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการจ่ายเงินค่ะ ถ้าขั้นตอนไหนเราไม่เข้าใจเขาก็จะมีคนมาช่วยบอกเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการจ่ายเงิน มีแบบสแกนหน้ากับแบบสแกน QR code แล้วก็กดโทรศัพท์เข้าไป ยิง ง่ายนิดเดียวค่ะ ทุกอย่างจบในเครื่องเดียว ขอแค่มีเงิน เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ไม่ได้เอาถุงมานะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อถุง นี่ก็จะมีคนช่วยบอกเรานะคะ ว่าเราต้องการอะไร ถ้าเราไม่เข้าใจตรงไหนเราสามารถถามเขาได้ค่ะ นี่ค่ะ ซื้อเสร็จแล้วจ่ายเงินเหมือนเดิมค่ะ เลือกแบบสแกนโค้ด ยิงไปเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ เก็บของใส่ถุงกันค่ะ บริการตัวเองนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศด้านนอกนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาเย็นแล้วค่ะ ประมาณ 5 โมงเย็นแล้วค่ะ เวลานี้ อากาศดีมากเลยค่ะ ลมเย็นมาก คนก็ไม่ค่อยเยอะด้วยค่ะ ช่วงนี้ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ เป็ดน้อยอยากขึ้นค่ะ แต่เขาไม่ให้ขึ้น เขาไว้ให้สำหรับเด็ก เราแก่เกินไปแล้ว เรียกรถกลับบ้านดีกว่าค่ะ นี่ก็จะเป็นวิธีการเรียกรถนะคะ เราปักหมุดที่อยู่บ้านของเราไว้แล้วค่ะ ในแอปของ Map Apple นะคะ เราลิงก์กับแอปพลิเคชันของเมถวนก็คือแอปของประเทศจีนนะคะ เป็นแอปเรียกรถ เดี๋ยวมาชมวิธีการเรียกรถในคลิปหน้านะคะ คลิปต่อไปเราจะสอนวิธีการเรียกรถนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทะเบียนรถที่เราเรียกนะคะ ADB 5156 นะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่คือรถที่เราเรียกนะคะ มาแล้วค่ะ เราดูทะเบียนรถให้ตรงกับทะเบียนที่เราเรียกนะคะ ตรงเสร็จแล้วขึ้นรถได้เลยค่ะ ก่อนขึ้นรถนะคะ เขาจะถามเบอร์โทรศัพท์เรานะคะ 4 ตัวท้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเวลาเย็น เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานก่อนเข้าบ้านดีกว่าค่ะ นี่ก็จะเย็นแล้วมืดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศร้านอาหารจีนยามเย็นนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศค่ะ <laughs> เมื่อกี้ทำอะไรไป นี่ก็จะคล้ายๆหม่าล่าบ้านเรานะคะ ที่เขาเรียกว่าหม่าล่าค่ะ ก็จะมีเนื้อ เนื้อแกะ เนื้อไก่ เนื้อหมูค่ะ ปีกไก่ ตีนไก่ มีทุกอย่างเลยค่ะ วันนี้เราจะมากินปลากันนะคะ ที่คนจีนเขาเรียกว่าข่าวหยุย นี่ก็จะเป็นเมนูอาหารค่ะ ถ้าสั่งไม่ถูกเขาก็จะมีรูปภาพให้เรานะคะ อันนี้มาแล้วค่ะ ข่าวหยุยของเรา ก็จะเป็นมีรสชาติแบบล่าๆเผ็ดๆนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นกั้งทอด กุ้งทอดค่ะ นี่ก็จะเป็นหอยย่าง เมนูเด็ดของที่นี่เลยค่ะ น่าทานมาก ดูสิคะ ดูคนกินสิคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ